เอาเดี๋ยว
เอาเสียงดังฟังชัดนะ
ชื่อ พัชรพรแจ่มจำรัดครับ อยู่ พี ซี ครับผม ชื่อเล่นชื่อกวางครับ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ถามเลย
ค่ะ ชื่อปนดมโนจิตนะคะ ชื่อบอยอยู่แลบหนึ่งเสี่ยว
แล้วหนึ่งเซียวโอ เดี๋ยวเดี๋ยวถามถามผมถามน้องบางคนหน่อยมีแลบหนึ่งเซียวอูไหมครับบริษัทเรา โอ้แน่นอนเจ้าขอบคุณมาก
เปิดไลน์เลยเหรอ
แอนนะครับ
เอาตบมือสิครับรออะไรอยู่
แอน ชื่ออรนิต ศรีธนะครับผม เป็น sales internal สมุทรปราการครับ เป็นคนพะเยาเจ้าครับ มีแฟนยังครับผม ตอบด้วยนะ ตอบด้วยนะ
เอ่อขวัญค่ะ รัตนชัย เอ่อสอนชัยรัตนงามค่ะ ขวัญค่ะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ ภูมิลำเนาเป็นคนลำพูนค่ะเอ่อ
เจ้า
อยู่อยู่แลบหกค่ะ balance ค่ะ
เออตบมือสิครับรออะไรอยู่
โอเคครับ อ๋อยังไม่ได้ตอบว่ามีแฟนหรือยัง
ยังไม่มีค่ะ
ขอบคุณมากครับเชิญผู้ต่อไป
เฮ้ยมันดีใจอะไรกันนะเฮ้ย เฮ้ยดีใจอะไรกันนะ เฮ้ยเชียร์บอลเลย
เฮ้ยไม่ได้รางวัลอะไรกันนะ ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้รางวัลอะไรกันนะ ดีใจอะไรกัน
เฮ้ยหมูไหมเฮ้ยหมูไหม
รางวัลไทยยิงเข้าเฮ้ยรางวัลไทยยิงเข้า
เป็นเซลล์ external เขตชลบุรีอมตะนครค่ะ
พี่เขาชื่อพี่มุกกลินดอนกระจ่างครับ เป็นรุ่นพี่ครับ ชื่อเล่นชื่อพี่มุกครับ อายุ ยี่สิบแปด ปี เกิดพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครับ เป็นคนกาฬสินธุ์ครับผม เป็นเซลล์อยู่ที่กทมครับ สมุทรปราการครับ
โอ้ผู้สาวกาฬสินธุ์ตัวนี้
ชื่อสุภสรชัชวงศ์ค่ะ อยู่แลบหนึ่งเป็น lab pressure ชื่อเล่นชื่อกอล์ฟอยู่ที่สุพรรณค่ะ
ชื่อกนกวันเต็มไทยสงฆ์ครับ ชื่อเล่นชื่ออิ๋ว อยู่ Internal Sales ครับ Internal Sales การตลาดครับ
ตกใจตัวเองเลย
ภูมิลำเนาอยู่กทมครับ
ใช่ครับอยู่กับทมครับ ตบมือหน่อยครับรออะไรอยู่
อ่ะคู่สุดท้าย
สวัสดีครับ ครับ ชื่อสุวินีเสนีวงศ์ณอยุธยาครับ ชื่อเล่นชื่อปิงปอง อยู่ลำปางเป็น sales center ครับผม
รวมเลยเหรอ
นลินทร์ลื่นรถค่ะ ชื่อพี่เจมส์ค่ะ เป็นคนกรุงเทพค่ะ อยู่แหลมสามค่ะ
ไม่ได้ชื่อนลินนะผมว่า
นครินทร์
ลื่นล้ม
อ่าโอเคขอบคุณมากครับอ่าขึ้นไปยืนที่เดิมยังยังยังไม่จบ เดี๋ยวเราจะมีเกมให้เล่น วันนี้ อ่าผมจะดูถึงความสามัคคีของเราทั้งสองคน มันชื่อเกมว่าเราจะสำเร็จไปด้วยกัน อ่ะ น้องบัวเต็ง
ดีไม่บอกว่าเสร็จ
แจกอุปกรณ์แต่ละคู่
ดีนะมันอยู่บนเวทีไง เราต้องเสร็จไปด้วยกัน
อ้าวทำงานหน่อย อ้าวแจกกล้วยคู่ละหนึ่งอัน แจก ตังเมคู่ละหนึ่งอัน อ่ะ เล่นเกมเล่นเกมนิดนึงเดี๋ยวเราจะหาผู้ชนะเราจะมีของรางวัลอ่ะ แจกฟูมูลคู่ละหนึ่งอันอีกสามคู่จะได้น้ำ ฟูมูล ผมเอามาเล่นเกมเพื่อนกินหมดแล้วครับผมโทษที
มีหงอยู่ได้ไหม
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวพอได้ของแล้วเชิญลงมาด้านล่างดีกว่าที่กว้างๆมา นี่เลยยืนเรียงกันเลย